Good Life Good Time สาระดีๆสำหรับทุกคนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม สมาธิเพื่อใจเป็นสุข ตอนที่ สิบ ก้าวต่อไปของการฝึกสมาธิ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พรหมพิสิทธิ์โจทย์กิ่ง ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาที่ เจ็ดสิบแปด มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ในความมุ่งหวังของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิโร นะครับที่ได้ตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพขึ้นมาเป้าหมายสูงสุดก็คือต้องการให้เกิดสันติภาพของโลก พระอาจารย์หลวงพ่อได้เขียนตำรา หลักสูตรครูสมาธิเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับตำราสามเล่ม แล้วท่านได้มาเปิดสอน สถาบันพลังจิตตานุภาพครั้งแรกที่วัดธรรมมงคลที่กรุงเทพมหานครใน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ นะ ท่านสอนถึงแค่รุ่นที่สามที่เมืองไทย นะครับเสร็จแล้วท่านก็คำนึงดูว่า ถ้าสอนสมาธิในเมืองไทย นะครับเต็มที่คงได้แค่หกสิบล้านคนที่จะรู้เรื่องสมาธิ ท่านก็บอกว่าโลกนี้จะเกิดสันติภาพได้ก็ต่อเมื่อ คนทั้งโลกนี้ได้ทำสมาธิ ได้มีความสุขจากการทำสมาธิ เมื่อมีความสุขจากการทำสมาธิ นะครับจิตนิ่งสงบก็จะรู้เท่าทันจิตใจตัวเองว่ากำลังคิด ดีไม่ดีนะครับก็จะมีพลังจิตสามารถยับยั้งชั่งใจให้ทำแต่สิ่งดีๆคิดแต่สิ่งดีๆได้ ท่านก็เลยบอกว่าเออไม่ได้แล้วนะครับเราจะ มาสอนแต่เมืองไทยนี่คงไม่สำเร็จ สม เป้าหมาย นะครับ ตอนนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านอายุประมาณ เจ็ดสิบเก้า ปี ท่านก็เลยดำริว่าเราต้องไปสอนต่างประเทศไปสอนเมืองฝรั่ง นะครับท่านจบแค่ประถมสี่ นะครับท่านบอกว่าถ้าไปสอนเมืองฝรั่งนี่ต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษ ท่านก็เลยบอกว่าท่านท่านก็บอกลูกศิษย์ว่าไปหาครูมาสอนภาษาอังกฤษให้ท่านหน่อย นะครับแต่เนื่องจากว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสเวลาต่างๆก็ไม่ค่อยมีครูที่มาสอนก็เลยสอนท่าน ไม่ได้เต็มที่ท่านบอกถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียนเอง ท่านบอกว่าไปหาหนังสือมาให้หน่อยนะครับท่านก็ได้หนังสือมาเล่มหนึ่ง แล้วท่านบอกว่าเอ๊ะ ท่านอยากจะออกเสียงให้ฝรั่งฟังรู้เรื่องไปหาอุปกรณ์อะไรมาให้หน่อยท่านเขาก็เลยหา Dictionary Talking Dict มาให้ท่านท่านก็เลย เรียนรู้ A B C D มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็กดนะครับ ศัพท์ลงไปใน Dictionary แล้วให้ออกเสียงให้ท่านฟังท่านใช้เวลาเล่าเรียนอยู่ประมาณหนึ่งปี นะครับ แล้วปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ท่านก็บินไป บินไปเปิดนะครับหลักสูตรครูสมาธิหกเดือนที่ประเทศแคนาดา เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ขึ้นมาจนถึงปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ยี่สิบ ปี นะครับท่านเปิด หลักสูตรครูสมาธิที่แคนาดาได้หก หกเมืองนะครับนะแล้วไปสอนที่อเมริกาได้หนึ่ง หนึ่งแห่ง นะครับนะ นะจาก นะครับความรู้ประถมสี่นะครับด้วยพลังแห่งสมาธิท่านสามารถอ่านออกเขียนได้ นะครับเป็นภาษาอังกฤษ นะครับส่งเมลส่งอะไรได้นะครับ แล้วก็ มี ฝรั่งมาเรียนสมาธิกับท่านจบครูสมาธิหกเดือน เกือบ หนึ่งหมื่น คนนะครับ นะแล้วท่านก็ให้ลูกศิษย์ของท่านแปลหลักสูตรครูสมาธิที่ท่านเขียนสามเล่มนี่นะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสเยอรมันจีนทั้งหลายเพื่อจะไปเผยแผ่ทั่วโลกนะครับเพราะงั้น ถ้าเราสามารถทำให้คนทั้งประเทศไทย ทั้งทั่วโลกให้มีความสุขจากการทำสมาธิได้มีพลังจิตรู้เท่าทันจิตใจตัวเองได้เป็นคนที่มีความสุขภายในมีความเยือกเย็น นะครับผู้นำทั้งหลายผู้นำโลกทั้งหลายนะครับก็จะอยู่ด้วยกันด้วยความเห็นอกเห็นใจกันนะครับมีจิตใจที่อ่อนโยนนะครับมีแต่ความปรารถนาดีต่อกันโลกนี้ก็จะเกิดสันติภาพ ครับ สำหรับสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาเจ็ดสิบแปดตอนนี้ก็ได้ขยายห้องเรียนโดยใช้เทคโนโลยี นะครับ <coughs> คือเราใช้ระบบ Zoom นะครับส่งไป ห้องเรียนที่สองที่สามตอนนี้เราเปิดห้องเรียนที่สองอยู่ที่ วัดป่าเทพนิมิตรบ้านหนองกุง นะครับว่าเพราะว่ามีพระภิกษุต้องการที่ท่านจะเรียนสมาธิอยู่สิบสองรูปตอนนี้ท่านก็เรียนอยู่ที่วัด หกโมงเย็นถึงสองทุ่มครึ่งแล้วก็มีญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่มาเรียนกับท่านอีก นะครับมันอีกสิบคนก็ งั้นเพราะงั้นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ก็มีห้องเรียนที่สองเปิดอยู่ที่วัดป่าเทพนิมิตร นะครับอีกห้องเรียนที่สามเราก็เปิดอยู่ที่หน่วยบริการปฐมภูมิสามเหลี่ยม นะครับ ติดมหาลัยเหมือนกันนะครับก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่สูงอายุที่ไม่สะดวกที่จะมาเรียนที่มหาลัยขอนแก่นเราก็ซูมไปที่นั่นแล้วก็ส่งอาจารย์ส่งทีมงานไปในการที่ ดูแลความเรียบร้อยมีจัดอาหารว่างนะครับมีจัดสถานที่มี เจ้าหน้าที่ ไอ ที ทั้งหลายที่จะรับซูมไปนะครับทั้งหลายอันนั้นอันนั้นก็ ก็เป็นก้าวต่อไปที่เราพยายามใช้เทคโนโลยีไฮเทคในการขยายงานตอนนี้ก็เปิดไปอีกสองห้องเรียนนะครับ อันนั้นก็เป็นความ ความ ความก้าวหน้าในการที่จะฝึกสมาธิ ก็อยากจะเรียนทุกท่านว่า เป็นโชคดีมากนะครับที่เราได้มีพระเถระระดับ นะครับผู้เชี่ยวชาญระดับสมเด็จนะครับ นะเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมท่านได้เมตตานะครับแต่งตำราให้เราสามเล่ม ย่อย่นประสบการณ์ห้าสิบปีให้เหลือหกเดือน แล้วยังมีหลักสูตรสั้นๆสองชั่วโมงสามชั่วโมงหนึ่งวันก็สามารถติดต่อมาทาง สถาบันพลังจิตตานุภาพให้ไปช่วยแนะนำในการฝึกสมาธิได้นะครับเป้าหมายก็คือให้พวกเราทั้งหลาย ได้รับความสุขความสุขสงบร่มเย็นมีที่อยู่มีสติปัญญาที่ดี ถ้ามากกว่านั้นนะครับก็ได้ญาณวิเศษในการที่จะ รู้เท่าทันสิ่ง ต่างๆรวมทั้งสามารถที่จะพ้นจากอาสวะกิเลสเข้าสู่กระแสนิพพานได้นั่นคือเป้าหมายของสถาบันพลังจิตานุภาพครับ